กับพี่กิฟค่ะ
ค่ะ
ตำแหน่งที่เล่น
หัวเสาค่ะ
ไอดอลวอลเลย์บอล
ทอมโลแกนค่ะ
ท่าดีใจประจำ คำที่ตะโกนในสนามบ่อยที่สุด
เอาใหม่เอาใหม่
แมตช์ที่ประทับใจที่สุด
เอ่อชิงแชมป์เอเชีย 2013 ค่ะ
กลัวอะไรที่สุดในสนามคะ
กลัวแพ้ค่ะ
ถ้าไม่เล่นตำแหน่งนี้อยากจะเล่นตำแหน่งไหนคะ
ลิเบโรค่ะ
เราเป็นสายอะไรในทีมคะ
สายฮาค่ะ
ก่อนจะลงแข่งทำอะไรคะ
เต้นค่ะ ในห้องเปลี่ยนชุด
เต้นท่าไหนครับ
เต้นท่าแปลกๆที่คนอื่นเขาไม่เต้น
เพื่ออะไรคะ
คลายเครียดทุกคนค่ะ เพราะว่าทุกคนจะแข่งและชอบเครียด เราต้องคลายเครียดลงไปจะได้เล่นแบบ relax สบาย
มีใครในทีมฮากว่าพี่มั้งครับ
ๆ พี่หน่องค่ะ คู่กันตลอดถ้าไปหาคลิปดูจะเห็นค่ะ ที่เราเต้นไม่ใช่อะไรคือเราเป็นวิธีคลายเครียดของเราและเพื่อนร่วมทีมค่ะ
ที่สั่นๆนี่คือสั่นโซ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือก่อนแข่งเราจะชอบบิวค่ะพออารมณ์มันมันสนุกมันคึกฮึกเหิมอะไรเงี้ย ลงไปในสนามเราก็จะฮึกเหิมค่ะ ค่ะก็ซีเกมส์นะคะแข่งในบ้านเรานะคะโอกาสดีๆที่จะได้ชมกันแบบติดขอบสนามนะคะเราในโซนอาเซียนนะคะจะต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ค่ะเพราะฉะนั้นมาร่วมเชียร์ร่วมส่งกำลังใจด้วยกันนะคะให้น้องๆคว้าเหรียญทองซีเกมส์เป็นที่หนึ่งของอาเซียนต่อไปค่ะ。